สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยว ร้านอาหารรัตติชานะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศทางด้านบนนะครับของร้าน ร้านจะมีอยู่ 2 ชั้นนะครับ นี่บรรยากาศด้านบนครับ ส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศของชั้นล่างครับผม ส่วนตัวผมเลือกชั้นล่างนะครับ เมนูแรกนะครับก็จะเป็น แกงคั่วหมูย่างลิ้นจี่ครับ แล้วก็ผัดหมูกรอบถั่วหวานครับ แล้วก็มีข้าวสวยร้อนๆครับผม แล้วก็
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。
น้ำเก๊กฮวย เย็นๆครับ ต่อด้วยขาหมูเยอรมันครับ
どうつくましくご機嫌に過ごしたい。
ได้เยอะมากเลยครับขาหมูเยอรมัน มี
通ること会うこと日々の小さな幸せ。
เฟรนช์ฟรายไหมด้วยครับ แล้วก็ผัดไทย กุ้งย่างครับผม
一つ二つ選ぶように身にまとって
ผัดไทยกุ้งย่างครับ แล้วก็
SNS のおかげで
ต่อไปเป็น เมนู
幸せの種を得る。
ทอดมันกุ้งครับผม อร่อยมากครับ
SNS のせい
มาครับ
ほど
มาทานข้าวกันครับ
に遅れる。
อร่อยครับ จิ้มเฟรนช์ฟรายครับ เฟรนช์ฟรายอีกสักชิ้นหนึ่ง โอเค หลังจากนั้นก็อย่าลืมนะครับ ดื่มน้ำเก๊กฮวยเย็นๆเพื่อความสดชื่นครับ สดชื่นมากครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ อย่าลืมนะครับ หลังมื้ออาหาร smew กีวีดีทีครับผม